กราบขอโอกาสพระเถรานุเถระ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย แล้วก็ขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ในวันนี้ เป็นวันที่ สองเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันนี้ อาตมาหรือเกล้ากระผม พระครูโสพลคันติพรากรหรืออาจารย์แจ๋วแห่งวัดถ้ำพระผาป่อง บ้านขัวสูงตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร ก็ได้มาพบกันอีกวาระหนึ่ง ในวันนี้ซึ่งเป็นวันต้นเดือนธันวาคม ใกล้จะหมด ปีเก่า และจะเข้ามาสู่ปีใหม่ปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ในวาระต่อไป อากาศในวันนี้ก็ตอนเช้าก็เวลาช่วงเช้า หกโมงเช้าก็อยู่ในช่วง อา อากาศสิบ สิบ เจ็ด สิบแปด องศาประมาณนี้ แล้วก็ในเวลาขณะนี้ก็ยี่สิบ ยี่สิบสอง องศาอากาศ กำลังเย็นสบายพอดีพอดี <coughs> ในวันนี้ก็เรียกว่าเป็นอีกวาระหนึ่งที่ วันเดือนปีของเราได้ผ่านพ้นกันไป ใกล้ จะหมด ปีที่เขาสมมติกันขึ้นมาแล้วก็ชีวิตของเราก็ผันแปรไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันนั่นแหละ ก็ วันนี้ก็จะมากล่าว พรรณนา เรื่องการสร้างบารมีของพระโพธิสัตว์อีกเพราะว่าการสร้างบารมีของพระโพธิสัตว์ของพระพุทธเจ้าของเรานั้น ก็เรียกว่า เป็นการสร้างบารมีอันยิ่งใหญ่ สำหรับมนุษยโลกทั้งหลาย การสร้างบารมีของพระพุทธเจ้านั้น ท่านตั้งปณิธานด้วยความมุ่งมั่นอยากจะ เรียกว่าลื้อ ขนสัตว์นี่ให้พ้นจากวัฏสงสารให้พ้นจาก ความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง เมื่อพระองค์ได้มาพิจารณาแล้วว่า สรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ล้วนแล้วตั้งแต่เวียนว่ายอยู่ในวัฏทุกข์วัฏสงสาร แม้กระทั่งพระองค์เอง ฉะนั้นพระองค์มีความ มุ่งมั่นที่จะลื้อขนสัตว์เพื่อที่จะข้ามพ้น ฝั่งแห่งพระนิพพานว่าอย่างนั้น ข้ามพ้นแห่ง วัฏสงสาร อันเป็น เรียกว่าวัฏทุกข์ที่ยิ่งใหญ่ของมนุษย์โลกทั้งหลายนั้นๆ ฉะนั้นการตั้งปณิธานของพระองค์จึงมีความ มุ่งมั่นมีความมานะบากบั่นจริงๆถึงได้จะ เป็นพระพุทธเจ้าได้ ฉะนั้น เราจะพรรณนาเรื่องต่างๆของพระองค์ที่ได้สร้างมาตั้งแต่อดีตชาตินั้น เรียกว่าพรรณนาไปเท่าไรเท่าไรก็ไม่หมดไม่สิ้นได้ นี่คือคือคุณของพระพุทธเจ้า กว่าที่พระองค์จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านั้นแต่ก็เราจะ นำหยิบยก เรื่องต่างๆชาติต่างๆภพต่างๆของพระพุทธองค์ ที่ได้ทรง สร้างบำเพ็ญบารมี เรียกว่าสร้างบำเพ็ญบารมีเป็นพระโพธิเป็นพระโพธิสัตว์ถือเพื่อที่จะ บรรลุ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านั้น ฉะนั้น พรรณนามาภพใดชาติใดก็น่า น่าซึ้ง แล้วก็น่าอัศจรรย์ยิ่งนักในใจของ พระโพธิสัตว์มหาบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ของโลกนั้น ฉะนั้นเมื่อคืนนี้ก็ได้ เล่าเกี่ยวกับเรื่อง พระเตมีใบ พระเตมีใบหลังจากที่พระองค์ได้รับพุทธพยากรณ์จาก พระพุทธเจ้าทีปังกรในเมื่อสมัยเกิดเป็น สุเมธะ มานพหรือว่า สุเมธะดาบสในที่สุดนั้น จนกระทั่งมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องจิตใจขององค์เตมีใบ ในภพชาติที่ท่านได้ สร้างบารมีโดยการอดกลั้นอะไรทุกอย่าง ในช่วงที่ท่านอดกลั้นนั้นก็ได้เล่าว่าจิตของท่าน ทำยังไงท่านถึงอดกลั้นได้การอดกลั้นในที่นี้ ไม่ธรรมดานะการอดกลั้นมันต้องมีหลักมีเกณฑ์ มีหลักมีเกณฑ์นะถ้าคนได้ฝึกในการ ในการประพฤติปฏิบัติ เราจะเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการอดกลั้นหรือการฝึกอย่างนี้ อย่างเช่นเรากับผมหรือว่าอาตมาจะเล่าให้ฟัง ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สี่สิบเอ็ด ในช่วงที่กำลัง ลงไป กรุงเทพเพื่อที่จะ ทำกิจกรรมในโครงการสร้างหลวงพ่อเจกษัตริย์ร่วมกับพระเดชพระคุณหลวงปู่สอพันธุโลหรือว่า พระเดชพระคุณพระภาวนาภาวนากิจโกศลหลวงปู่สอพันธุโลนี่ หลวงปู่สอพันธุโลนี่ท่านก็ได้สมณศักดิ์เป็นพระครูภาวนากิจโกศล ได้รับพระราชทาน ได้รับพระราชทานสัญญาบัตรพัดยศพร้อมกันกับ กับอาจารย์แจ๋วนี่แหละที่ยโสธร ที่วัด พระธาตุพระอานนท์อยู่ที่ยโสธรปีนั้น รับ พัดสัญญาบัตรพัดยศพร้อมกันที่ยโสธรแล้วก็เข้าไปฉลอง ที่วัดหลวงปู่สอพร้อมกันสององค์มีพระครูภาวนากิจโกศลและอาจารย์แจ๋วเข้าไปฉลองที่วัดหลวงปู่สอที่บ้านหนองแสงในปีนั้น ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้รับ ได้รับสมณศักดิ์ เป็นพระครูสัญญาบัตร ก็ไม่เคยร้องขอแล้วแต่ทางผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ได้พิจารณา ให้เรียกว่า มอบมาก็ เรียกว่า รับไปตามที่ เราไม่ ทะเยอทะยาน ตามที่มันจะเกิดมีขึ้นอย่างนี้เป็นต้น ก็ในช่วงที่จะลงไป การที่จะเดินทางลงไปร่วมกับหมู่ครูบาอาจารย์ตลอดถึงญาติโยมอยู่ที่บ้านเรือนไทยราชพร้าว ในสมัยนั้น ก็กำลังเตรียมตัวลงไป เกิดการไออย่างหนักเลยไอไอ ไออย่างหนักและทีนี้ก็จะได้ขึ้นเครื่องในตอนเช้า เวลาประมาณสักแปด แปดโมงหรือเก้าโมงนี่แหละจะขึ้นเครื่องที่สนามบิน สกลนคร สนามบินพาณิชย์สกลนครตอนนั้นเป็นสนามบินพาณิชย์แล้ว ก็ไอรู้สึกว่าอ้าวถ้าไออย่างนี้จะไปขึ้นเครื่อง จะไปขึ้นเครื่องนี้ก็จะ <coughs> ทำความรำคาญให้กับคนอยู่ข้างๆว่าอย่างนั้น ก็เลยบอกคนขับรถในตอนนั้นนายต้อม นายต้อมเป็นคนบ้านจันเพนคนศาสนาคริสต์ มาขับรถให้ก็เลยบอกไอ้ต้อม ถ้ามันเป็นอย่างนี้ก็ไม่ไหวแล้วถ้ามันไออย่างนี้จะไปขึ้นเครื่องกับเขาเนี่ยก็ เขาก็จะรำคาญทั้งเครื่องทั้งลำแต่มันไอไอ เอา นับตั้งแต่ลงจากวัดตอนนี้จะไม่ไอว่าจากนั้น จะไม่ไอ พอว่าจะไม่ไอเราก็กำหนดจิตเข้าไปในสติปัฏฐานสี่คือพิจารณา พิจารณา รูปเวทนาจิตธรรม เข้าไปเดินจิตอยู่ในนั้นแหละ มันมีอาการ มันมีอาการไอขึ้นมาเราก็ต้องมีตัวนั้นเข้าไปกำกับเรียกว่าไม่ต้องไป ไม่ต้องไปสัมผัสมันว่าอย่างนั้น กำหนดเข้าไปเดินใน สติปัฏฐานสี่ อันนี้ต้อง ต้องทำความแน่นิ่งนะถ้าเรามาพูดอย่างนี้เรียกว่าทรงจิตพิจารณาเรื่องโน้นเรื่องนี้อย่างนี้ก็เรียกว่าจิตมัน จิตมันไม่นิ่ง ไม่เข้าอยู่ในฐานนะ และทีนี้ก็เข้าไปในสติปัฏฐานสี่ก็เดิน เดินสติปัฏฐานรูปเวทนาจิตธรรมเดินกลับไปกลับมาเดินจิตพิจารณาอยู่อย่างนั้น มันก็ไม่ไอ เริ่มไปตั้งแต่นี่ตั้งแต่ลงขึ้นถ้ำผาป่องลงจากถ้ำผาป่องจนขึ้นเครื่องจนกระทั่ง ไปกรุงเทพไม่ไอในที่สุดก็เลยหายด้วย อันนี้ก็คือว่าตั้งจิตการทั้งตั้งจิตแล้วก็ตอนนั้นต้องทำฐานสมาธิของเราทำจิตวางจิตของเราให้มันดีด้วย นะอันนี้เรียกว่าการ ตั้งจิตให้ดีฉะนั้น อันนี้ทำไมถึงพูดอย่างนี้พูดเกี่ยวกับเรื่องว่าทำไม พระมหาบุรุษท่านอธิษฐานจิตอย่างเตมีใบอย่างนี้ อย่างองค์เตมีใบอย่างนี้ ท่านอธิษฐานสมาทานจิตของท่านของพระองค์แล้ว อันนี้เรียกว่าเพียงแค่เอามาพิจารณาให้เป็นข้อเรียกว่าวินิจฉัยถ้าเราจะไปเปรียบภูมิจิตภูมิธรรมนั้นมันคนละมันคนละชั้น เรานะมันแค่ขี้ผงยังไม่หนึ่งของยังไม่แค่หนึ่งในล้านล้านของพระพุทธเจ้าแล้วล่ะที่การบำเพ็ญ บำเพ็ญทางด้านจิตใจของพระองค์นั้นแต่ว่าเอามาเล่ามาเพื่อที่จะพิจารณาในการตั้งจิต ในการที่จะทำดำเนินชีวิตของตัวเอง ให้อยู่รอดจากเหตุการณ์นั้นองค์เตเมใบก็เหมือนกันนี่แหละตั้งจิตเดินเข้าไปใน ใน วิหารธรรมของท่านท่านถึงสู้ได้กับปัญหาต่างๆเป็นเวลาสิบ สิบกว่าปีนะอย่างนี้เป็นต้น นี่วันนี้จะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่อง อ่าเรียกว่าประเมินประมวลลองประมวลประมวลการสร้างบารมีของพระพุทธเจ้าของเรามาพรรณนามาพิจารณาเพื่อเราที่จะได้นำมาประพฤติปฏิบัติไม่ใช่ว่าจะให้พวกเราปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าทุกทุกคนไม่ใช่ ปรารถนาเพื่อที่จะดำเนินทางจิตใจของเราให้หลุดพ้นไปจากกิเลสแห่งที่มันเป็นตัวเสนียดจันไรที่มันคอยย่ำยีบีทาจิตใจของเรานี่เท่านั้นอันนี้จะพูดถึงเรื่องการบำเพ็ญทาง จิตตะ ภาวนาทางด้านจิตใจของพระพุทธเจ้าของพระโพธิสัตว์อย่างนี้เป็นต้นยกตัวอย่าง และทีนี้ พอมาพิจารณาประมวลดูการสร้างบารมีของพระพุทธเจ้า ตอน ที่ท่านเรียกว่าชาติ ชาติสุดท้ายเอาเอาประมาณนี้แหละชาติสุดท้ายตอนที่เป็นพระเวสสันดร เรียกว่า ในในบรรดาที่ เขาว่า พระเจ้าสิบชาติอย่างนี้คือเรียกว่าชาตินี้ก็เป็นชาติ บำเพ็ญมหาทานอันยิ่งใหญ่ ทานมาตั้งแต่จำความได้ทานหมดทุกสิ่งทุกอย่างใครมาขออะไรต่างๆให้หมดอย่างนี้เป็นต้นเมื่อ ในที่สุดก็ได้ พระราชทาน ช้างเผือกคู่บ้านคู่เมือง ให้กับชาว เมืองกลิงครัฐ ที่เกิดความเดือดร้อนเรื่องฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาลแล้วก็มาขอช้างเผือกแก่พระเวสสันดรเพื่อที่จะนำความอุดมสมบูรณ์ไปแก่บ้านแก่เมืองตัวเองนั้น องค์พระเวสสันดรก็ได้พระราชทานประทานเรียกว่าพระราชทานให้กับเขาไป ชาวบ้านชาวเมืองเดือดร้อนวุ่นวี่วุ่นวายก็เลยเกิดประท้วง กันขับไล่ไสส่ง นี่แหละ ดังนั้นพระเจ้า สันไซกับ พระนางผุสดีก็ เรียกว่า ทนต่อคำ เรียกว่าประท้วงของชาวบ้านไม่ไหวก็เลยต้องได้ ขับเนรเทศขององค์พระเวสสันดรออกจากภายพระมหานคร เพื่อที่จะไปอยู่กลางป่านั้น ถามว่าจิตใจของ องค์พระเวสสันดรในช่วงนั้น จิตใจของท่านจะวุ่นวี่วุ่นวายมีความทุกข์มีความ มีความทุกข์มีความระทมไหม อุปมาอุปไมยของจิตท่านในลักษณะตอนนั้นเหมือนกันกับราชสีห์ที่เขา โดนที่โดนเขาจับมาจากป่าและอยู่กักคงกักขังอยู่ในกรงอย่างนี้กักขังในกรงเป็นหลายหลายปีวันนี้เขาจะปล่อยเข้าไปในป่า และถามว่าจิตใจของราชสีห์นั้นเขาจะมีความสุขหรือมีความทุกข์ จิตใจของมหาบุรุษ พระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ก็เหมือนกัน เพราะว่าทุกภพทุกชาติท่านได้มาเกิดเป็น เป็นมนุษย์ก็ตามเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นพญานาคก็ตามจะต้องออกไปอยู่ในสถานที่สงบระงับในสถานที่เปลี่ยวอย่างเป็นพญานาค พญาภูริทัตตนาคราชอย่างนี้เป็นต้นจำเป็นจะต้องไปบำเพ็ญ พจน์บำเพ็ญถือศีลอยู่ คนเดียวอยู่องค์เดียวอยู่โน่นป่าไกลจากหมู่จากคณะอย่างนี้เป็นต้น ต้องมีเหตุให้ให้ได้ไป แม้กระทั่งได้เกิดเป็นองค์พระเตมีใบนั่นก็เหมือนกันต้องมีเหตุให้ ให้ท่านได้เข้าป่าเมื่อท่านได้เข้าไปอยู่ในป่าท่านจะกลับออกมา สู่ความ ทุกข์ความ ลำบาก ทางด้านจิตใจได้ยังไงเพราะว่าท่านมีโอกาสแล้วที่จะไป บำเพ็ญเรียกว่าไปเสริม ไปส่งดวงจิต ดวงใจของพระองค์ที่มีความมุ่งมั่นมีความมุมานะอยู่นั้นฉะนั้นองค์พระเวสสันดรนี้ก็เหมือนกันจิตใจของท่านยิ่งมีความร่าเริงมีความอาจหาญมีความสลดสังเวชใน เรียกว่าใน ปัญหาของคนจีปาถะมันเกิดความสลดสังเวชความอะไรต่างๆเหล่านั้นแหละเป็นเครื่องหนุนนำให้จิตของท่านมันตะล่อมลงไปเป็นเอโกธัมโม จิตเป็นหนึ่งธรรมเป็นหนึ่ง อย่างนี้เป็นต้น นะฉะนั้น จิตใจของท่านในตอนนั้นท่านจึงเรียกว่ามีความร่าเริงอาจหาญ แต่ ประชาชนปุถุชนทั้งหลายมองว่าท่านจะมีความทุกข์มีความลำบากมีความ มีความ เรียกว่าไม่พออกพอใจแท้ที่จริงแล้วนี่คือวิสัยของ พระโพธิสัตว์ ท่านจะมีความร่าเริงมีความอาถรรพ์มีความ ความสุขที่จะสุดที่จะพรรณนาให้หมดสิ้นได้อย่างนี้ นี่ก็คือจิตของท่านในลักษณะนั้นยิ่งเข้าไปอยู่ในป่าที่นี่เป็นโอกาสของท่านที่จะได้บำเพ็ญศีลบำเพ็ญพจน์ บำเพ็ญธรรมเนี่ย ยิ่งมีความดูดดื่มแห่ง เรียกว่าแห่งความสงบ เรียกว่ากายวิเวกจิตวิเวกนั้นเพื่อที่จะบำเพ็ญทางจิตนี้ให้มีความสูงส่งยิ่งยิ่งขึ้นไปนี่คือชาตินั้นฉะนั้นการที่ท่านได้เข้าไปอยู่ในป่าตอนที่ถูกเนรเทศเมื่อพระองค์ได้เป็น พระเวสสันดรนั้น นี่พูดถึงเรื่องสภาวะจิต พูดถึงเรื่องสภาวะจิตของมหาบุรุษคือพระพุทธเจ้าที่กำลังสร้างบารมี เป็นพระโพธิสัตว์อยู่นั้น ฉะนั้น มันจะมีความรู้สึกแตกต่างกัน กับปุถุชนคนธรรมดาทั่วไปคือจิตใจของมหาบุรุษ คือพระพุทธเจ้าตั้งแต่เริ่มสร้างบารมีเป็นพระโพธิสัตว์นั้น ฉะนั้น ในตอนนี้ก็เรียกว่า เป็นจิตใจที่ มีความที่ดูดดื่มแห่งความสงบแห่งความระงับ และทีนี้ก็จะวกไปถึง พระโพธิสัตว์องค์หนึ่งเรียกว่าเป็นพระพระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์ พระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์ในชาติปางหนึ่งที่ท่านได้กล่าวเอาไว้ ว่าท่านเกิดขึ้นมาและมีเกิดขึ้นมาเป็นกษัตริย์มีความดำริว่า ใครเนาะ ใครเนาะ ถ้าหากว่ามาแจ้งเราว่ามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เกิดขึ้นแล้วอุบัติขึ้นแล้วในโลกนี้เราจะสละราชบัลลังก์ไปกราบไปสักการะไปขอฟังธรรมแก่พระพุทธเจ้าองค์นั้นองค์นั้นนะ จิตใจของท่านมีความฝักใฝ่มีความตั้งมั่นอยู่อย่างนั้นอยู่ต่อมามีสามเณรที่ตะเวนหาเงินหาทองที่จะไปไถ่ ที่จะไปไถ่ถอนแม่พ่อของตัวเองที่ตกเป็นทาสอยู่นั้น สามเณรอยู่ในพุทธศาสนา ที่มีพระพุทธเจ้าประกาศพระพุทธศาสนาและมีสามเณร ขึ้นมาสามเณรตนนี้ก็แสวงหาเพื่อที่จะหาเงินหาทองไปไถ่พ่อแม่ให้ตัวของตัวเองให้พ้นจากคำเป็นทาส จนกระทั่งไปถึงบ้านเมืองของพระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์นี้ชาวบ้านชาวเมืองทั้งหลายเขาไม่เห็นเคยเห็นสามเณรเลยถ้าคนแบบนี้หัวโล้นมานุ่งห่มเหลืองมาเขาก็คิดว่าเป็นตัวประหลาดก็ไล่วิ่งสามเณรก็วิ่งเข้าไปจนถึงท้องพระโรงนะเห็นไหมวิ่งเข้าไปถึงท้องพระโรง พอเข้าไปถึงท้องพระโรง พระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์นั้นก็ ตรัสถามว่า ท่านเป็นใครเป็นสามเณรเป็นสามเณรสามเณรคืออะไรสามเณรคือสมณะนักบวชในพุทธศาสนาว่าอย่างนั้น แล้วใครเป็น แล้วก็ถามว่าใครเป็น เจ้าของ พระพุทธศาสนาสามเณรก็บอกว่าพระพุทธเจ้า พอได้ยินคำว่าพระพุทธเจ้าเท่านั้นเป็นเจ้าของพระศาสนาเห็นไหมพอได้ยินคำว่าพุทธะเท่านั้น ความปิติ ความปิติและศรัทธาที่ตั้งมั่นอยู่ที่ตั้งมั่นอยู่แล้วนั้นมันโลดแล่นเข้าสู่ดวงใจของท่านท่านสลบลงไปนะ เพียงแค่ได้ยินคำว่าพระพุทธเจ้าเท่านั้นเห็นไหมกำลังมันแรงกำลังศรัทธากับกำลังสมาธิมันบวกกัน แล้วก็ความมันบวกกันเข้ามาแล้วทำให้ท่าน ประคองร่างกายไม่ได้สลบนะสลบลงไป แล้วก็ฟื้นขึ้นมาก็ถาม ถามว่าจริงไหมที่ว่าเป็นพระพุทธเจ้า เขาก็ว่าจริงแล้วที่นี่ก็บอกว่ามีพระธรรมพระสงฆ์พอได้ยินคำว่าพระธรรมเท่านั้นก็สลบลงไปอีกนะ จิตมันบวกกันกับศรัทธากับ ศรัทธากับสมาธิมันบวกกัน และทีนี้ก็ เมื่อท่านสลบลงไปแล้วก็ ถามต่อไปได้ยินคำว่าพระสงฆ์เท่านั้นก็สลบลงไปอีกครั้งที่สามเป็นวาระที่สามทีนี้ สลบลงไปฟื้นขึ้นมาก็ ถามว่าจริงหรือเปล่าที่ว่ามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อุบัติขึ้นแล้วในโลกนี้ สามเณรนี่ก็ยืนยันรับรองเห็นไหมยืนยันรับรองพอยืนยันรับรองเท่านั้น อ่า พอยืนยันรับรองว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ล้วนรวมมาแล้วเป็นพระรัตนตรัยอุบัติเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ตอนนี้ท่านประคองจิตได้ท่านประคองจิตได้ ไม่ให้มัน เรียกว่าประคองจิตประคองร่างกายได้พอประคองได้ร่างร่างกายของท่านลอยขึ้นเองนะ เพียงแค่พลังสมาธิกับพลังศรัทธา มันมาบวกกันแต่ท่านประคองจิตได้ตอนนี้ทำให้ตัวท่านลอยเหาะลอยขึ้นในอากาศแล้วก็ลอยลงมาฟุบลงมาอยู่ตรงหน้าสามเณร ก็เลยทำการ ศึกขา สามเณรเพื่อจะอภิเษกให้เป็นกษัตริย์ตามที่ได้ตั้งเป้าเอาไว้ว่าใครมาแจ้งเรื่องพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อุบัติเกิดขึ้นในโลกนี้แล้วเราจะมอบทรัพย์สมบัตินี้ให้ทั้งหมดและจะ ทำการอภิเษกให้แก่บุคคลนั้นท่านก็ปฏิบัติจริงๆ จนกระทั่งท่าน เมื่อ เรียกว่าสละราชบัลลังก์ทุกสิ่งทุกอย่างและกระทั่งแม้กระทั่ง รองเท้าที่ไปทางไหนมาทางไหนแต่ก่อนก็สวมด้วยรองเท้าทองคำ สวมด้วยรองเท้าทองคำจะไปโน่นไปนี่ก็มีตั้งแต่รองเท้าทองคำ ก็ถอดทีนี้ ก็เลยถามว่าตอนนี้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อุบัติเกิดขึ้นนั้นท่านอยู่ทางทิศใดถามสามเณรสามเณรก็บอกว่าอยู่ทางทิศนั้นทิศนั้นทิศนั้น ท่านก็ถอดหมดแล้วก็วิ่งไปด้วยศรัทธามันแรงกล้าเห็นไหม วิ่งไปทางพระพุทธเจ้านั้นวิ่งไปจนฝ่าเท้าแตกเลือดไหล วิ่งไม่ได้ ทีนี้ก็คานไปเห็นไหมคานไป คานไปก็หัวเขาก็แตก แขนศอกก็แตกฝ่ามือก็แตกคานไม่ได้ก็ ทีนี้ก็ทำ ลอยไปเหมือนกับอย่างงูครับว่าเห็นไหมศรัทธาของท่านในในขณะนั้นท่านเจ็บท่านปวดมาในร่างกายของท่านทุกขเวทนามันปรากฏขึ้นขณะขณะนั้นมันเจ็บปวดขณะนั้น ว่าดวงจิตของท่านเป็นในลักษณะแบบไหนดวงจิตของท่าน ในลักษณะนั้นจะมีความมีตั้งแต่ความปีติมีตั้งแต่ความอิ่มเอิบมีตั้งแต่ความสุขมันบวกเข้ากันถึงทุกขเวทนามันปรากฏขึ้นในร่างกายแต่ก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปเหยียบย่ำจิตใจของมหาบุรุษนั้นได้นี่อย่างนี้เป็นต้น นี่ก็เรียกว่าจิตใจของมหาบุรุษคือพระพุทธเจ้าแต่ว่าเป็นองค์ศรีอริยศรีอริยเมตไตรโยองค์ที่จะได้มาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในองค์ต่อไปในภัทรกัปนี้ว่าอย่างนั้น และที่นี่ท่านทำอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งมันร้อนไปถึงพระพุทธเจ้าท่านก็รู้ว่าสัพหนอสัพพัญญูที่มีความมุ่งมั่นอยากจะมากราบเราผู้เป็นตถาคตนั้นเราควรทอดสะพานควรที่จะยังให้ศรัทธาของเขาให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปที่จะมุ่งมั่นที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าอีกองค์หนึ่งในภายข้างหน้า นี่แหละ จากนั้นมาพระพุทธเจ้าก็แปลงเป็นนายสารถีผู้ขับเกวียนมา วิ่งไปวิ่งไปแล้วก็ทำทีทำท่าว่า พอไปเห็นเผชิญหน้ากันกับ พระโพธิสัตว์ศรีอริยเมตไตรโยนั้นก็เลยบอกว่าท่านจงหลีกไป จากทางเกวียนเราไม่งั้นเกวียนของเราจะเหยียบ พระโพธิสัตว์ศรีอริยเมตไตรโยเมื่อท่านได้ เมื่อท่านได้ยินอย่างนั้นท่านก็ เปล่งออกไปว่าท่านนั่นแหละเป็นคนที่จะหลีกเราเรามีความมุ่งมั่นที่จะไปกราบพระพุทธเจ้าอยู่ทางทิศนี้ทิศนี้ท่านนั่นแหละควรที่จะหลีกเรา นี่แหละก็ สายไต่ถามกันไปสักเล็กสักน้อยท่านก็ทำทีทำท่าว่าเกิดความเลื่อมใสศรัทธาอยากจะไปเรียกว่าอยากจะไปด้วยก็ขอเชิญท่านขึ้นสู่ราชรถเราตอนนี้ขึ้น เกวียนว่าอย่างนั้น ในตอนนี้ และทีนี้พระศรีอริยเมตไตรโยก็ได้ขึ้นเกวียนไปในในระหว่างทางเทวดาเขาก็อยากจะได้บุญด้วยเทวดาเขาอยากจะได้บุญด้วยเขาก็เลย แปลงเป็น แปลงเป็นเพศผู้หญิงผู้ชายออกมาถือ เรียกว่าถือ ภาชนะที่เต็มไปด้วยอาหารหวานคาวบอกว่าเรามีความประสงค์อยากจะ ทำบุญสุนทานเมื่อเห็นนายสารถีผู้ขับเกวียนม้านั้นไปก็โบกมือบอกว่าหยุดก่อนหยุดก่อนเราทั้งสองมีความประสงค์อยากจะให้ทาน มีคนที่จะรับทานเราไหมอยู่อยู่ในทั้งหมดนี่แหละ และทีนี้นายสารถีผู้ขับเกวียนม้าซึ่งพระพุทธเจ้าแปลงกายเป็นนั่นก็บอกว่า ก็คงจะมีชายหนุ่มคนนี้แหละเขาเดินทางมาด้วยความทุกข์ลำบากร่างกายของเขาก็เต็มไปด้วยเลือด บาดแผลเต็มไปด้วยอะไรทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความอดข้าวอดน้ำของเขาก็คงจะหิวกระหายเรื่องอาหารอาหารอย่างนี้เป็นต้นเมื่อ พระ โพธิสัตว์ <coughs> ท่าน ได้รับทานจาก เทวดาแล้วอย่างนั้นอันนี้ว่าว่าแบบรวดลับรวบรัดไปสักหน่อยก็ได้กินอาหารอันเป็นทิพย์บาดแผลทั้งหลายทั้งปวงนั้นหายไปเหมือนปิดทิ้งเพราะว่ามันเป็นอาหารเป็นทิพย์ที่มีอานุภาพ ท่านได้กล่าวเอาไว้เมื่อยัง <coughs> จากนั้นมา นายสารถีก็พา พระมหาโพธิสัตว์ ศรีอริยเมตไตรโยไปถึง เรียกว่าสำนักพระพุทธเจ้าใกล้จะถึงพระคันธกุฎี นายสารถีก็บอกว่านี่ใกล้จะถึงพระคันธกุฎีของพระพุทธเจ้าแล้วเชิญท่านผู้มีความประสงค์อยากใครจะเข้าไปกราบพระพุทธเจ้าลงได้แล้วจากนั้นพอ นาย เรียกว่าพระโพธิสัตว์ ศรีอริยเมตไตรโยลงจาก รถเกวียนมาแล้วก็ได้ นายสารถีนั้นก็ เรียกว่าหลบเข้าไปแล้วก็แปลง พระวรกายเป็นพระพุทธเจ้าประทับอยู่ในพระคันธกุฎีนี่แหละพอนาย พอพระโพธิสัตว์ศรีอริยศรีอริยเมตไตรโยพอไปถึงหน้าพระพักตร์พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ว่า อย่างอื่นอย่างไกลเลยกราบแล้วก็ขอฟังธรรมเลย นะพระพุทธเจ้าเราก็ตรัสเทศนาธรรม เป็นอัศจรรย์เมื่อท่านได้สดับฟังพระธรรมของพระพุทธเจ้าก็บอกหยุดก่อนหยุดก่อน อ้าวบอกเราหยุดยังไง อ่าพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าบอกเราหยุดได้ยังไงเขาบอกว่าที่มาฟังฟังอรรถฟังธรรมต่อหน้าพระพักตร์พระพุทธเจ้าในข้าพระพุทธเจ้า ไม่มีอะไรเป็นไทยธรรมไม่มีอะไรเป็นไทยทาน อ่าท่านก็บอกว่านอกพอนึกได้อย่างนั้นเขาก็อธิษฐานจิต อธิษฐานจิตให้ เล็บของท่านยาวออกมาแล้วคมกริบเหมือนกับใบมีดโกน แล้วก็เอามือข้างหนึ่งจับศีรษะจับคอไปจับผ้าเมาดีหรือจับผม และตัดคอตัวเองน้อมไปเป็น พุทธบูชาต่อหน้าพระพักตร์พระพุทธเจ้าในขณะนั้น นี่แหละ ทำด้วยความปิติทำด้วยความศรัทธาอันนี้ไม่เป็นบาปหลายคนบอกว่าเอาฆ่าตัวตายอย่างนั้น จะไม่เป็นบาปเหรออันนี้เรียกว่าไม่ท่านเอาชีวิตเป็นทานบูชาธรรมพระพุทธเจ้า ไม่เรียกว่า ทุกขเวทนาต่างๆที่มันเกิดขึ้นในขณะนั้นไม่สามารถที่จะเคลือบแคลงเข้าไปสู่ดวงจิตของ องค์พระ โพธิสัตว์นั้น ยิ่งมีความ ยิ่งมีความร่าเริงยิ่งมีความอาถรรพ์ในขณะนั้น ยิ่งมีความปิติด้วยเอาชีวิตเป็นทานต่อหน้าพระพักตร์ของพระพุทธเจ้า อันนี้เรียกว่าด้วยอานิสงส์อันนั้น พระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์ที่จะองค์มาตรัสรู้ใน การข้างหน้าก็เรียกว่าท่านจะมีร่างกายใหญ่โตมีอายุยืนด้วยเอาเอาชีวิตเป็นทานบูชาธรรมพระพุทธเจ้านี่แหละอานิสงส์ใหญ่ ตามมาพระพุทธเจ้าของเราองค์ปัจจุบันนี่เรียกว่าองค์ที่ สมณโคดมนี่ เคยเอาชีวิตเป็นทานกับสัตว์เดรัจฉาน แต่ไม่เคยเอาชีวิตเป็นทานต่อหน้าพระพักตร์พระพุทธเจ้าก็เลยได้ชีวิต เรียกว่าชีวิต ไม่ยืนยาว มีแค่ร้อยปีแต่พระพระศรีอริยเมตไตรร่างกายก็ใหญ่โตอายุก็ แปดหมื่น ปีท่านว่าด้วยอานิสงส์เอาชีวิตเป็นทานบูชาธรรมพระพุทธเจ้านี่แหละฉะนั้นใครเป็นคนได้ใครเป็นคนเสียเราก็ต้องลองพิจารณาดู ลองมาพิจารณาดูข้อประพฤติปฏิบัติของพระพุทธเจ้าท่านทำมา เป็นตัวอย่างแล้วก็ได้กล่าวไว้ในคัมภีร์ในใบลานเพื่อที่จะให้พวกเรา ดำเนินเดินตามสิ่งเหล่านี้เราเดินดำเนินเดินตามแล้วมันจะทำความทุกข์ความเดือดร้อนให้กับบุคคลอื่นเหรอมีแต่ทำความสุขนำความสุขนำความสงบร่มเย็นให้แก่ประเทศนั้นชาตินั้น ให้มีความสุขความเจริญในวันนี้อาตมาพระครูโสพลขันติพรากรหรืออาจารย์แจ๋วแห่งวัดธรรมพระผาป่อง บ้านขัวสูงก็ได้มาพรรณนาคุณงามความดีของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันตลอดถึงพระอสีพระศรีอริยเมตไตรโยองค์ที่ห้าที่ได้ที่จะได้มาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในการข้างหน้านี่ก็ท้ายที่สุดในวันนี้เกล้ากับผมขออาราธนา บารมีของพระพุทธเจ้า ในองค์ปัจจุบันตลอดถึงพระศรีอริยเมตไตรโยแม้กระทั่งบุญบารมีของท่านที่ได้สร้างไว้ เล็กๆน้อยๆจนกระทั่งมหาใหญ่มหาศาลนั้นๆขอบุญบารมีของท่าน เหล่านั้นจงมาปกปักรักษาพวกเราทุกท่านทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญปรารถนานึกคิดสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมขอความปรารถนาในการกระทำนั้นๆจงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จโดยเร็วพลันด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ